ขั้นตอนแรกนะครับในการตีเส้นแข็งของดาว JMC SDA J6 นะครับ เราต้องรู้ปุ่มกดที่เราจำเป็นต้องใช้ ปุ่มแรกนะครับเป็นปุ่มเก็บจุด mark หรือปุ่ม Waypoint ปุ่มที่ 2 คือปุ่มย่อขยาย ปุ่มที่ 3 คือปุ่มบังคับทิศทาง และปุ่มสั่งทำหรือปุ่ม Enter ปุ่มที่ 4 คือปุ่มกากบาท ปุ่มที่ 5 คือปุ่มลบ ขั้นตอนที่ 2 เราจะมาตีเส้นแข็งนะครับ โดยใช้ปุ่ม Waypoint หรือปุ่มเก็บจุด mark นะครับ โดยให้เรากดไปที่ปุ่ม Boundary หรือปุ่มเส้นเขตแดนนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็มากดปุ่มกากบาทนะครับ แล้วก็มาเลื่อนจุดที่เราจะ mark จุดนะครับ เมื่อเราได้จุดที่เราต้องการแล้วเรากดสั่งทำครับ หรือกด Enter นะครับ แล้วเราก็ขยับนะครับ ตัวกากบาทมาเลือกในปุ่มที่เราจะต้องการสั่งทำหรือปุ่มเพิ่มนะครับ หรือ mark จุดเพิ่มนะครับ แล้วก็ขยับ mark ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ แล้วกดสั่งทำเพื่อ mark ครับ เมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มกากบาทออกนะครับ เพื่อให้เห็นเส้นแดนที่เราตีไว้นะครับ ซึ่งจุด mark ที่เราตีเนี่ยเราจะต้องทำให้ตรงกับพิกัดที่เรามีนะครับ ซึ่งพิกัดที่เราตีแล้วเนี่ยจะอยู่ตรงมุมล่างขวามือนะครับ สีเหลืองๆครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการลบนะครับ เราไปปุ่ม Waypoint แล้วไปคำสั่ง Boundary นะครับ แล้วเราก็เลื่อนกากบาทไปให้ตรงจุดที่เรา mark นะครับ แล้วเรากด Eraser หรือกดลบครับ